สวัสดีครับข่าวด่วนข่าวดังครับ คุณพี่มาจากไหนกันบ้างเอ่ย
นครค่ะ
ฮะ สกลนครนะมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
มาเที่ยว
มาเที่ยวอุ้ยเจ้านิกมาหาเลย
อ๋อ
เป็นแฟนเจ้านิกเปล่าเนี่ยนี่
ว่าจะถามหาเจ้านี้
นี่เจ้านิกนิกทำไมไปดมคนนั้นคนเดียวเขาไม่ได้อาบน้ำเหรอ <laughs> คุณพี่ ชอบอะไรในตัวลุงพลครับ
ชอบหมดค่ะ
ชอบหมดขนจักแร้
คนดังก็ชอบหมดรวยจะพารวย
อ๋อจะพารวยโอ้ยนิกกี้ชอบลุงพลตรงไหนเนี่ยนิกกี้ชอบมาเล่นกับข่าวด่วนข่าวดังนะดูสินี่เห็นไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่รู้จักกันเหรอเรา นี่จะสัมภาษณ์สาวสกลนครนะ นิกกี้มาอาสาวผู้ไทยนะ นิกกี้คนไหนสวยสุด นิกกี้หาวเลย
ช่างภาพรอ
เออจะมาหล่อเหรอเอ้ยหน้าตา ปากหวานนะเนี่ยคุณแม่คนนี้เนี่ยดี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 คนนี้ปากหวาน
จริง
พูดจริงเหรอ
จ้า
ตากล้องหล่อจริงเหรอ
จ้า
หล่อเหมือนใคร
ยังคิดไม่ออก
เราวันดาราเลยนะ
อ๋อเหมือนดาราเลยเหรอ โอ้ยกราบขอบพระคุณครับเอาฝากอะไรถึงแฟนคลับลุงพลบ้าง มีคนอยู่ต่างประเทศเป็นแฟนคลับเยอะ
อ๋อ
ฝากเขาหน่อย
ก็จักแล้วเนาะ
บอกเล่ากันได้ครับ
ผู้ไทยนี่แล้ว กะจักได้ฝ่าได้เลยเนาะ
ความดีความงามหาลุงพลนั่นแล้ว
ก็เริ่มดีๆกะเฮ้อจะเริ่มรุ่งเรืองแล้ว
จะเริ่มรุ่งเรือง
ทั้งพี่น้องมาแล้วก็ทั้งลุงพลแล้ว
โอเค ขอบคุณครับ
ช่างภาพแล้ว
โอ้ช่างภาพด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ